อ๋อครับผมก็มีซีรีส์เรื่องซูเปอร์แมนอันนั้นถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมอันนั้นทางช่องไทย PBS ครับก็จะเป็นซีรีส์ที่ถูกทำเพื่อให้คนที่มองไม่เห็นสามารถดูได้ด้วยเพราะว่าคอนเซปต์คือเราจะต้องมี dialogue ที่ต้องพูดถึงตัวบรรยากาศสถานที่คุยกับใครตอนนี้มันแบบเช้ากลางวันเย็นเป็นยังไงบ้างครับผมแล้วสิ่งที่มันยากคือการที่เรา dialogue มันยาวมากๆทำยังไงให้คนที่ตามองไม่เห็นกับคนที่ตามองเห็นสามารถดูได้แล้วรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากๆใช่นะครับผม
ทำแบบภาษาเบลอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ แบบภาษาเบลแบบมีทั้งตาทั้งแบบว่า
อ๋อไม่ครับใช้การบทเป็นบทพูดของตัวละครเนี่ยแหละครับผมที่จะถูกตัวละครผมเนี่ยจะมีตัวละครที่ติดตามด้วยคือน้องสมายที่เป็นนักประกาศข่าวเขาก็จะพากย์ว่าเนี่ย
เป็นตัวละครเลย อ่า อืม
แม้เนี่ยอยู่ไหนทำอะไรอยู่สู้กับใครอยู่อะไรประมาณนี้ครับผม
ทำอะไรอยู่ ยากกว่าเดิมไหมคะ
ยากยากมากเพราะ dialogue ยาวมากครับซีนส่วนใหญ่เนี่ยจะยาวประมาณ6หน้าได้อะในการถ่ายครับผม
แต่ความพร้อมตอนนั้นบอกว่าหนักเหมือนกันช่วงนั้นอะไร
ใช้หนังมากๆก็ไปถ่ายมาแบบทั้ง week เลยก็ทีเดียวจบเลยครับผมก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแนว action comedy ครับผม
บอกว่ามีแผนก่อนหน้านี้เตรียมแบบ meet and greet ไว้อะไรอย่างเงี้ยกับแฟนๆมาติดโควิดซะก่อน
อ๋อใช่ก็อันนั้นน่าจะประมาณช่วงปีที่แล้วเลยครับที่มีแผนเอาไว้ก็มีหลายประเทศเลยแต่ว่าตอนนี้ก็เลื่อนไปก่อน
อ่า อืม
พอที่ border open แล้วคือโควิดมันโอเคขึ้นแล้วก็ค่อยๆตามไปหาแฟนๆครับผม
อืม ได้มีแผนคุยกับบรรดาแฟนคลับหรือว่าแผนพวกเพื่อนๆเราแบบจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงแล้วเพราะตอนนี้เหมือนเราเริ่มเบาบางลงอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผมตอนนี้พอเบาบางลงแล้วว่าสิ่งที่ดีมากๆตอนนี้คือ festival
อืม
เริ่มกลับมาจัดได้แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็ค้างไว้หลายงานมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็อยากไปร้องกับแฟนๆแล้วก็น่าถ้าไม่ผิดพลาดเนี่ยช่วงประมาณพฤษภาก็อาจจะได้เจอกันแล้วครับ
ค่ะ เออ ค่ะ มีตอนนี้แปลว่าเริ่มมีคุยกันบ้างแล้วว่าพฤษภานี้
โหยาวไปถึงธันวาแล้วครับผม
ธันวาแล้ว แต่เห็นรับงานคิวงานตอนนี้ก็ยังแน่นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับผมตอนนี้เดี๋ยวซีรีส์ที่ทำเองเนี่ยก็กำลังจะถ่ายเร็วๆนี้ด้วยครับเพราะว่า cast เนี่ยใกล้ใกล้จะ
อืม
cast เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วบทก็กำลังแก้ใกล้ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ที่มัน
มันติดอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
delay นิดนึง มัน delay เรื่องบทเนี่ยแหละครับเพราะว่าเราไม่อยากปล่อยบทที่ไม่ดีออกมาก็คือไปทบทวนเรื่องบทมาหลายรอบมากเป็น10รอบจริงๆ
อืม ค่ะ
อ่านหลายรอบมากๆเพราะว่าเนื่องด้วยว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยเราต้องเล่นเป็นสัตวแพทย์เอ้ยสัตวแพทย์
อืม แพ้
แพทย์สัตวแพทย์ทางทะเลครับผม แล้วมันยากทางเทคนิคมากๆ
อืม
เพราะว่าเป็นหมอก็ยากแล้วนี่ต้องเป็นหมอรักษาปลาด้วยต้องไปดูเรื่องอวัยวะปลาอะไรพวกนี้ต้องไปเวิร์กช็อปเรื่องเครื่องมือแพทย์ต่าง
อืม ค่ะ แปลว่าต้องแบบว่าเวิร์กช็อปกับมันหมดทุกอย่างเลย
ๆ ใช่ใช่ครับผมทั้งวิธีการพูดทั้งวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆด้วยครับผมเพราะว่าโหพอมันเป็นเชิงเทคนิคแล้วคนที่อยู่ในสายอาชีพอะเขาจะดูรู้ว่าใครทำเป็นแล้วไม่ทำเป็นมันเป็นหน้าที่ของนักแสดงที่ต้องไป
ค่ะ
work เรื่องนี้เยอะมากๆครับผม
ก็แปลว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน
ยากมากยากมากยากมากเลยครับ
เป็นไงบ้างคะเราคาดหวังยังไงบ้างดีกว่า
ก็ด้วย content ที่เราใส่เข้าไปใน
ค่ะ
ตัวบทสำหรับเรื่องนี้มันเป็นประเด็นสังคมหลายๆอย่างมากๆเราอยากให้ทุกๆคนได้ดูแล้วก็เอาไปตระหนักถึงอะไรบางอย่างครับผมเพราะว่าก็จะมีตัวละครหลัก
อ่าฮะ
ที่จะมีปมปัญหาของแต่ละตัว
ค่ะ
ซึ่งแต่ละตัวเนี้ยก็จะมาเจอปัญหาต่างๆ แล้วคอยแก้ปัญหา และปัญหาสิ่งเหล่านี้มันทำให้ตัวละครเนี่ย develop ไปในทางไหนบ้าง ทั้งดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงบ้าง มันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวละครนั้นๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบลองเก็บไปดูครับผมว่าแต่ถ้าทำตามตัวละครแล้วจะเป็นยังไงนะ หรือว่าถ้าไม่ทำตามแล้วจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องใหม่เกี่ยวกับหุ่นใช่ไหมคะเห็นช่วงนี้ฟิตหุ่นเข้าฟิตเนสแบบหนักหน่วง
ใช่มันมีต้องซีนพวกดำน้ำอะไรพวกนี้ครับผมก็เลยแบบไปฟิตหุ่นไปก่อน
กลัวแบบว่าแฟนคลับแบบคาดหวังต้องหุ่นแบบอะไรยังไงบ้าง
อ๋อช่วงนี้ฟิตหนักมากเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
รอดู
<laughs> ครับผม
อยากพูดถึงธานอสหน่อย
เพลงธานอสนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าตอนนี้ก็5.5 ล้านแล้ว
ครับผมก็เพลงนี้ยอดวิวขึ้นไวกว่าเพลงอื่นมากๆเลยครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับดูแล้วครับว่าทุกคนเนี่ยชอบเพลงอกหักครับผม
แปลว่าเอาเพลงนี้ไปต่อยอดกับเพลงอื่นเลยไหมคะหรือว่ายังไง
<laughs> ก็ ต้องบอกว่าก็มันเพลงที่จะตามมาเนี่ยก็จะมีทั้งเชิง positive แล้วก็ negative ด้วยก็อยากให้รอติดตามครับผมแต่ว่าเนื่องด้วย3เพลงแรกที่ปล่อยมาเนี่ยมันเป็นเชิงแบบ happy หมดเลยพอได้มาเป็นเพลง negative บ้างเพลงอกหักบ้างก็รู้สึกแฟนๆก็ดูชอบกันดีครับผม
พูดถึงท่านอาจารย์เราหน่อย
ท่านอาจารย์พี่ว่านใช่ไหมพี่ว่าน
มาทำเพลงด้วยกันเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
โอ้คุณธนกิจเก่งมากๆเลยครับผมคุณธนกิจนี่ตกลงปรงใจมาทำเพลงให้ปุ๊บเราก็ตามจี้เลยครับผมจนได้เพลงนี้มาตอนแรกเขาก็บอกว่าเออคิดว่าเราถามเล่นๆผมว่ามันผมไม่เล่นพี่ <laughs>
หรือเอาจริง
เอาจริงๆก็จนได้เพลงนี้มาครับผมต้องบอกพี่ว่านเก่งมากๆแล้วขั้นตอนการทำงานคือเนียบมากจริงๆครับผมคือก็ทั้ง
ครับ
produce เองทั้งทำทำนองทำเนื้อร้องเองด้วยแล้วก็ยังชวนพี่โอ๊ตมาคอรัสให้ผมด้วยแล้วก็คุมร้องให้ผมด้วยครับ
แต่เขาบอกเหมือนเราใส่ใจทุกรายละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงหรือการทำซีรีส์อะไรก็แล้วแต่เราจะลงไปดูเองทุกอย่างจริงไหม
ใช่ใช่ผมรู้สึกว่ารายละเอียดมันเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานเพราะว่ามันจะแก้ไขข้อผิดพลาดด้วยแล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยหรือว่าแฟนๆต่างทุกคนเนี่ยได้เห็นอะไรที่มากขึ้นเวลาเราทำงานให้มันละเอียดมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ฝากหน่อยแล้วกันให้หายคิดถึงแฟนคลับนิดนึง
ก็ฝากทุกๆคนนะครับผมก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลที่ 4 มา ชื่อว่า Thanos ครับก็สามารถเข้าไปดูได้ทาง YouTube Channel ของ MewSuppasitStudio ครับผมแล้วก็ฟังได้ทุกแอปพลิเคชันออนไลน์เลยแล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ที่ผมแต่งเองทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองด้วยแล้วก็เป็นเนื้อเพลงสากลด้วยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม
อ่าเรียบร้อยที่เสร็จกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ